ที่เสียก็สามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูได้นะคะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำทรีทเมนต์ Olaplex กันนะคะ อันนี้ก็เป็นทรีทเมนต์ของ Olaplex นะคะ ใช้ 15 ml นะคะ แล้วก็ใช้น้ำ 90 ml ค่ะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ในขวดแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปสระผม แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปที่ผมเสียๆที่หยิกงอนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไว้ 10 นาที เราก็มาใส่ตัวนี้ไว้อีก 10-15 นาทีนะคะ ก็จะบำรุงผมได้ดีมากนะคะ ผมที่เสียก็สามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูได้นะคะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะ